กราบสวัสดีครับ พบกับผมโก๊เต๋า country boy นะฮะ และวันนี้เราอยู่กับรายการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเผาทุเรียนกันไปแล้วนะครับ รสชาติก็ออกมาค่อนข้างดีเลย แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเผาอีกเหมือนกัน แต่เป็นเผามะพร้าวหรือที่เรียกกันว่ามะพร้าวเผานั่นเองนะครับ ครั้งที่แล้วทุเรียนเผาครั้งนี้มะพร้าวเผา ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามะพร้าวเผาเนี่ยเผาออกมาแล้วรสชาติมันจะแตกต่างกันไหม มีลักษณะอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าครั้งนี้เดี๋ยวเราเปรียบเทียบเลยคือมะพร้าวเนี่ยต้นเดียวกันทลายเดียวกันมีอยู่สองลูกนะครับ ลูกนี้จะเอามาเผาลูกหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ test compare กันนะจ๊ะ ระหว่างเตรียมอุปกรณ์เนี่ยเราก็ต้องย้ายสถานที่นิดนึงนะครับ ไปนอกบ้าน
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าไม่ได้นอน
โอเคครับ อุปกรณ์ก็จะมีมะพร้าวนะครับ แล้วก็วันนี้เราใช้เตาอั้งโล่เผา เพราะว่าไม่มีพื้นที่ในการก่อไฟแบบเผาแบบที่เขาเผากันนะฮะ ก็ใช้อั้งโล่แล้วกัน ก็คือถ้าใช้อั้งโล่ตั้งแบบนี้มะพร้าวมันลูกเท่าไหร่วะ ลูกประมาณเนี้ยใส่ลงไป มันก็น่าจะไม่ใช่เผาอ่ะ มันน่าจะเป็นย่างนะ เอาเป็นว่าเราก็จะย่างให้ทั้งลูกแล้วกัน เป็นมะพร้าวย่างแล้วกันนะครับ ได้ได้กันแหละ โดนไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีถ่าน ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก ก่อไฟให้ติด แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่เคยซื้อกินเลยนะครับ มะพร้าวเผา ส่วนใหญ่เคยซื้อแต่เป็นลูกที่เขาเฉาะกินน้ำเฉยๆ แล้วก็ไม่เคยกินมะพร้าวเผา เราก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติของมะพร้าวเผาแท้ๆเขาเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่าเราจะลองมาเผาดู โอเค เอาเป็นว่าอันดับแรกเดี๋ยวเราก่อไฟก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนเผาเป็นยังไง
Five minutes later.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะเอามะพร้าวเราเนี่ยลงไปเผาเลยนะ ใส่ไปด้วยเลย แล้วก็เร่งไฟไปด้วยในตัวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
A few moments later.
เผามาประมาณ ยี่สิบนาทีแล้ว ได้ประมาณนี้เองนะครับ เพราะว่าอังโลมันเล็ก เตาเราเตาเราเล็ก ไม่ใช่เผาอะย่างย่าง ค่อยๆย่างไปทีละด้านนะ ก็ได้นิดๆหน่อยๆยังต้องอีกนาน ไม่รู้จะได้กินไหมคืนนี้
Fifteen minutes later.
ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ครึ่งชั่วโมงเรายังได้ไม่ถึงไหนเลย ยังได้ไม่ทั้งลูกเลยนะครับ ก็พยายามกิ้งไปให้ทั้งลูกอะแต่มันจะต้อง เนี่ย ตรงนี้ยังยังมันไม่แค่เปลือก แต่ว่าข้างยังไม่เข้าไปถึงข้างในนะ เราจะต้องเผาอีกนานเลย โอเคครับ เท่าที่ดูนี่ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวไปปอกดูนะครับ ไป โอเคฮะ ก็นี่คือมะพร้าวที่เราเผาเมื่อกี้นะครับ ก็เมื่อกี้ตั้งให้มันเย็นสักครู่หนึ่งแล้วเราก็เอาจะเอามาเปิดแล้ว ดำหมดเลยมันเปิดง่ายขึ้นนะ เปิดง่ายกว่าปกติ โอ้โห นี่มันมียังยังยังมีควันลอยอยู่มาเลยเนี่ย นี่ขนาดตั้งให้เย็นแล้วนะ อุ้ย โอเคฮะเดี๋ยวขอปอกให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพักให้มันเย็นแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลองกินกันตอนที่เราแช่ตู้เย็นเสร็จแล้ว ว่าเย็นๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง โดยที่ผมจะปอกอีกลูกนะครับ ก็คือลูกนี้เป็นลูกที่ไม่เผา เดี๋ยวไปกินเปรียบเทียบกัน เรียบร้อยนะครับ ลูกที่ขาวๆแบบนี้คือลูกที่เราเผานะครับ ยังอุ่นๆอยู่เลย ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ พอปอกปุ๊บโดนน้ำโดนอะไรหน่อยๆ มันก็ยังขาว แต่นี่คือลูกที่เราปอกสดใหม่ๆ พอปอกปุ๊บเปลี่ยนสีทันที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างเลยก็คือตอนเปิดเปิดเปลือก ถ้าใครได้ดูเมื่อกี้ก็คงจะเห็นนะครับว่าลูกที่เผาเนี่ยเปิดง่ายมาก ลูกดำเนี่ยพอเปิดผ่าเอามีดผ่าปุ๊บง่ายๆเลย แต่ลูกนี้เนี่ยค่อนข้างยากเพราะมันยังสด เปลือกมันยังเหนียวยังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นกลิ่นเนี่ย อันนี้ก็คือมะพร้าวสด มะพร้าวอ่อนธรรมดานะครับ เพราะกลิ่นก็ยังเป็นมะพร้าวอยู่ แต่ลูกนี้เนี่ย ขอบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชัดเจนเลยกลิ่น กลิ่นเหมือนมันเผา ใช่ เหมือนมันเผา มันหัวมันน่ะ หัวมันที่เอาไปเผาเนี่ย กลิ่นอย่างนั้นเลยเหมือนกันเลย หลังจากนี้ผมจะเอามันไปแช่เย็นก่อนทั้งสองลูกเลยนะครับ แล้วก็มาชิมกันว่ารสชาติลูกที่เผากับไม่เผาเนี่ยแตกต่างกันยังไง
Two hours later.
โอเคครับ ก็นี่เราคว้านสองลูกแล้ว ถ้าถ้าให้ดูตรงนี้ ดูนิดนึง อันนี้ก็จะดำๆหน่อยนะครับ เพราะลูกนี้คือลูกที่เผาไฟ มันน่าจะโดนไฟมันก็เลยเปลี่ยนสีดำนิดนึง ส่วนนี้คือลูกที่ยังไม่เผา ลูกที่เรามาเปรียบเทียบ พอปาดใหม่ๆจะขาวแบบนี้แหละ ทิ้งไว้สักพักมันจะค่อยๆเหลืองแล้วก็แดงนะฮะ ว่าพอเราเจาะเป็นรูแล้วเราก็มีหลอด ชิมดู รสชาติลูกนี้จะออกเปรี้ยวนิดนึง ลูกนี้จะออก ไม่ออกเปรี้ยวเลย อ่ะเดี๋ยวลองลองลองให้ให้มุกชิมดูนะฮะ ลองชิมดูลองชิมดู
ยังไม่รู้อะไร อืมเปรี้ยวมั้ง
อันนี้อันนี้ออกเปรี้ยวกว่าใช่ไหมเออครับอันนี้
อันนี้มันจะหอม
อันนี้จะหอมกว่า อื้อหือ เหมือนมันจะเหนียวขึ้น นี่ทีเดียวแตกเลย อ่าโอเคฮะ ดูนะครับ ภายใน นี่คือเผา นี่คือลูกที่ไม่เผา อ่า ดูเหมือนลูกนี้เนื้อจะออกไปทางแก่กว่านะ
มันขาวขึ้น
ใช่ ลูกนี้
อันนี้ยังใสๆ
เนื้อยังเป็นวุ้นใสๆที่ อันนี้คือความแตกต่าง เป็นไปได้ว่าลูกนี้พอโดนความร้อนแล้วเนื้อสีของเนื้อมะพร้าว เปลี่ยนนะครับ ใส่กระป๋องไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวชิมชิมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า เหมือนเหมือนอันนี้จะขูดง่ายกว่านะ อ่ะชิมแล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้
อันนี้คือลูกลูกที่เผาแล้ว
หอม
น้ำใช่ไหม หอม แล้วอันนี้อ่ะลูกที่ไม่เผา
อันนี้ก็จะ เปรี้ยวนิดๆแล้ว
มีเปรี้ยวเปรี้ยวปลายๆนะ แล้วเนื้อ
เนื้อนี่กรอบ
กรอบ แล้วอันเนี้ย
นี่จะ เหมือนมะพร้าวอ่อนคล้ายๆนิ่มๆนิ่มๆ
อ่าก็เหมือนเหมือนวุ้นอะนะ ไปทางวุ้นอ่ะแล้วชอบอันไหน
ชอบน้ำอันนี้
แต่เนื้ออันนี้
เนื้อมันก็ควรจะเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อ
เนื้ออ่อนแบบนี้ใช่ไหมอืม
เนื้ออ่อนไหม แสดงว่าหรือไม่ก็อาจจะต้องมะพร้าวอ่ะต้องอ่อนกว่านี้มากๆถึงจะเอามาเผา
จริงๆอ๋อ
เพราะอันนี้พอเห็นไหมเนื้อ
อืม
เนื้ออันเนี้ยมัน มัน มันเริ่มหนาแล้ววะ มันจะไม่ได้แบบอ่อนมากเออ
ไม่ได้เป็นวุ้นใช่ไหมอ่า เมื่อกี้ของมุกไปแล้ว ของผมเองผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราชอบน้ำอันนี้ และชอบเนื้อของอันนี้ เนื้อของลูกนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อนี้
เนื้อสด
เนื้อมันสดแล้วก็มันนิ่ม ย้ำให้คนดูดูอีกทีว่ามันคือต้นเดียวกัน ลายเดียวกันตัดมาพร้อมกันนะครับ เนื้อมันต่างกันขนาดนี้เลยมะพร้าวเผา เพื่อนๆคนไหนอยากลองก็ลองทำดูได้นะครับ ไม่ยากก็คือมีมะพร้าวมาแล้วก็ก่อไฟเผาแค่นั้นเองนะฮะสำหรับพวกผมตอนนี้ก็ได้ประสบการณ์และรู้ว่าเฮ้ยน้ำมันดี ถ้ากินเอาน้ำได้ แต่ถ้ากินเอาเนื้อเนี่ยปอกสดกินเนื้อดีกว่านะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้โก้เต๋าและน้องมุกที่ถือกล้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ขอตัวกินมะพร้าวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคนถือกล้องจะกินหมด เผาแล้วความร้อนมันทำให้เนื้อกับกะลาเนี่ย หลุดออกมาเลยนะ
อืม อืม
<laughs> เฮ้ยมันลอกอย่างนี้จริงๆ นี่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 
ใครบอกมาเนี่ย
ไม่ได้บอกอ่ะเคยเห็นเนี่ย เหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่ะ
มันเหมือนที่เราเอาไปทำขนมดะที่แบบ ไปเหมือนเส้นขนมโคไปคลุก
อืม
อะไรประมาณนั้นอะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ย เนี่ยหลุดเป็นชิ้นอย่างนี้เลยใส่ไปเดี๋ยวไว้กิน